สวัสดีทุกคนนะครับผมอยู่กับ BNX2 นะครับคลิปวันนี้นะครับทุกคนผมก็จะมาแจกรหัสเน็ตฟรีนั่นเองนะครับของเครือข่าย AIS One 2 Call นะครับสำหรับใครนะครับผมที่สนใจอยากสมัครเน็ตฟรีนะครับดูคลิปนี้ให้จบแล้วก็กดตามได้เลยนะครับผมเอามาแนะนำให้กับทุกคนแล้วนั่นเองนะครับผมถึงที่เลยนะครับโปรเน็ตนะครับผมของเครือข่าย AIS ล่าสุดในตอนนี้เลยนะเดี๋ยวเรานะครับผมไปดูโปรเน็ตกันเลยนะครับผมสำหรับคนที่สนใจสมัครนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมมีมาให้ทั้งหมดอยู่ที่ 7 ตัวเลยนี่นะครับผมแนะนำให้ทุกคนสมัครให้ครบไปเลยนะครับต้องบอกไว้ก่อนนะครับผม จะมีบางตัวนะครับผมที่ใช้ point และก็ไม่ใช้ point นะครับสำหรับรหัสเน็ตของ AIS นะครับผมแนะนำทุกคนให้กดสมัครให้ครบไปเลยนะครับหวังว่าจะมีสักตัวที่ใช้ได้นี่นะครับเดี๋ยวเราไปดูตัวแรกนะครับผมมีให้มาทั้งหมดอยู่ที่ 7 ตัวในวันนี้นะครับ ตัวแรกนะครับทุกคนกดดอกจัน550นะครับดอกจัน310สี่เหลี่ยม ตัวนี้นะครับเน็ตความเร็ว384 KB นะครับสามารถใช้งานได้อยู่ที่1วันนะครับเป็นเน็ตแบบไม่อั้นและก็ไม่ลดสปีดด้วยนั่นเองนะครับที่สำคัญนะครับใช้ได้นะครับทุกคนอยู่ที่1วันเลยนะครับผมแบบไม่ลดสปีดและก็ไม่อั้นนะครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวที่2กันบ้างนะครับสำหรับตัวที่2นะครับกดดอกจัน550ดอกจัน313สี่เหลี่ยมตัวนี้นะครับก็เน็ตความเร็ว384 KB เหมือนกันนะครับสามารถใช้งานได้อยู่ที่1วันนะครับที่สำคัญก็คือไม่อั้นและก็ไม่ลดสปีดเล่นได้ทุกแอปนะครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวที่3กันบ้างนะครับสำหรับตัวที่3กดดอกจัน550นะครับดอกจัน3350สี่เหลี่ยม ตัวนี้นะครับเน็ตความเร็ว384 KB เหมือนกันนะครับก็สามารถใช้งานได้อยู่ที่1ชั่วโมงนะครับผมสำหรับตัวนี้ก็จะน้อยลงนะครับแต่ว่าไม่อั้นไม่ลดสปีดเหมือนเดิมเลยนั่นเองนะ เดี๋ยวเราไปดูตัวที่4กันบ้างนะครับ สำหรับตัวที่4นะครับกดดอกจัน550ดอกจัน3352สี่เหลี่ยม ตัวนี้นะครับเน็ตความเร็ว384 KB เหมือนกันนะครับสามารถใช้งานได้ที่1ชั่วโมงนะครับทุกคน เดี๋ยวเราไปดูตัวที่5กันบ้างนะครับ สำหรับตัวที่5นะครับกดดอกจัน550ดอกจัน3353สี่เหลี่ยม ตัวนี้นะครับทุกคนก็จะเป็นเน็ตนะครับผมความเร็ว384 KB นะครับ สามารถใช้งานได้อยู่ที่1วันนะครับ เดี๋ยวถัดไปนะครับเราไปดูตัวที่6กันบ้างนะ สำหรับเน็ตตัวที่6นะครับผมก็กดดอกจัน777ดอกจัน 4113 สี่เหลี่ยม ตัวนี้นะครับผมก็ให้เน็ตมา2กิกสามารถใช้งานได้30วันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวสุดท้ายกันบ้างนะทุกคนสำหรับตัวสุดท้ายเลยนะครับผมตัวที่7กดดอกจัน777ดอกจัน7472สี่เหลี่ยม ตัวนี้นะครับผมก็เป็นเน็ต4กิกนะครับสามารถใช้งานได้อยู่ที่30วันนะครับหรือว่า1เดือนเลยนั่นเองครับผมแนะนำให้ทุกคนกดสมัครให้ครบไปเลยนะหวังว่าจะมีสักตัวที่ใช้ได้นะครับก็นะครับผมใครได้ตัวไหนอย่าลืมคอมเมนต์บอกไว้ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับว่ามันจะมีตัวที่ใช้ point แล้วก็ไม่ใช้ point นะครับลองกดสมัครกันดูได้เลยนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับทุกคนเดี๋ยวผมมาอัปเดตให้ใหม่นะครับสำหรับโปรเน็ตนะครับผมของเครือข่ายต่างๆนี่นะครับ